สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ และพระธรรม หนึ่ง โครินธ์บทที่ สอง ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิม สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสาม คำขอบคุณพระเจ้าพระคุณความดีของพระองค์ ของดาวิด จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์และทั้งสิ้นที่อยู่ภายในข้าจงถวายสาธุการแด่พระนามบริสุทธิ์ของพระองค์จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์และอย่าลืมพระราชกิจอันมีพระคุณทั้งสิ้นของพระองค์ผู้ทรงอภัยความชั่วทั้งสิ้นของเจ้าผู้ทรงรักษาโรคทั้งสิ้นของเจ้าผู้ทรงไถ่ชีวิตของเจ้ามาจากหลุมมรณะผู้ทรงสวมความรักมั่นคงและพระกรุณาให้เจ้า ผู้ทรงให้เจ้าอิ่มด้วยความดีตลอดชีวิตของเจ้าวัยหนุ่มของเจ้ากลับคืนมาใหม่อย่างวัยนกอินทรีพระยาเวห์ทรงกระทำการชอบธรรมและการยุติธรรมแก่ทุกคนที่ถูกบีบบังคับพระองค์ทรงสำแดงพระมรรคาของพระองค์แก่โมเสสกิจการของพระองค์แก่คนอิสราเอลพระยาเวห์ทรงพระกรุณาและมีพระคุณกริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคงพระองค์จะไม่ทรงตำหนิเสมอหรือทรงเก็บความกริ้วไว้เป็นนิจพระองค์ไม่ได้ทรงทำแก่เราตามความบาปของเราและไม่ได้ทรงตอบสนองเราตามความชั่วของเราเพราะฟ้าสูงเหนือแผ่นดินเท่าใดความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาผู้ยำเกรงพระองค์ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้นตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใดพระองค์ทรงปลดการละเมิดไปไกลจากเราเท่านั้นบิดาสงสารบุตรของตนฉันใดพระยาเวห์สงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้นเพราะพระองค์เองทรงรู้จักโครงร่างของเราพระองค์ทรงระลึกว่าเราเป็นแต่ผงคลีส่วนมนุษย์นั้นวันเวลาของเขาเหมือนหญ้าเขาเจริญขึ้นเหมือนดอกไม้ในทุ่งนาเมื่อลมพัดผ่านมันก็หายไปและสถานที่ของมันไม่รู้จักมันอีกแต่ความรักมั่นคงของพระยาเวห์นั้นดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ต่อหลานเหลนต่อผู้ที่รักษาพันธสัญญาของพระองค์และต่อผู้ที่ระลึกถึงข้อบังคับของพระองค์เพื่อจะทำตามพระยาเวห์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์ไว้ในฟ้าสวรรค์และพระราชอาณาจักรของพระองค์ครอบครองทุกสิ่งอยู่ท่านทั้งหลายผู้เป็นทูตสวรรค์ของพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ท่านผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ผู้ทำตามพระวจนะของพระองค์ผู้เชื่อฟังพระวจนะของพระองค์กองทัพทั้งสิ้นของพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์คือบรรดาผู้ที่ทำตามพระทัยของพระองค์พระราชกิจทั้งสิ้นของพระองค์เอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ในทุกสถานที่ที่พระองค์ทรงครอบครองอยู่จิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์สดุดีร้อยสี่พระเจ้าทรงดูแลสิ่งที่ได้ทรงสร้างจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์พระองค์ใหญ่ยิ่งนักพระองค์ทรงพระสิริและความสง่างามเป็นฉลองพระองค์ผู้ทรงคลุมพระองค์ด้วยแสงสว่างดุจอาภรณ์ผู้ทรงขึงฟ้าออกดังขึงม่านผู้ทรงวางคานที่ประทับอันสูงของพระองค์ไว้ในน้ำผู้ทรงใช้เมฆเป็นราชรถผู้ประทับไปบนปีกของลมผู้ทรงใช้ลมเป็นทูตสื่อสารทรงใช้ไฟที่ลุกโชนเป็นผู้รับใช้ของพระองค์พระองค์ทรงตั้งแผ่นดินโลกไว้บนรากฐานของมันเพื่อไม่ให้มันสั่นคลอนเป็นนิจนิรันดร์พระองค์ทรงคลุมมันไว้ด้วยน้ำลึกอย่างคลุมไว้ด้วยเครื่องนุ่มห่มน้ำอยู่เหนือภูเขา เมื่อพระองค์ทรงกำราบน้ำนั้นก็หนีไปพอได้ยินเสียงฟ้าร้องของพระองค์มันก็วิ่งหนี ไหลขึ้นภูเขาไหลลงหุบเขาไป ไหลไปยังที่ซึ่งพระองค์ทรงกำหนดไว้ให้อยู่นั้นพระองค์ทรงวางขอบเขตมิให้มันข้ามเพื่อมิให้มันคลุมแผ่นดินโลกอีกพระองค์ทรงทำให้น้ำพุพุ่งขึ้นมาในหุบเขาน้ำนั้นไหลไปตามหว่างเขาให้บรรดาสัตว์ป่าได้ดื่มและให้ลาป่าดับความกระหายของมันที่ริมน้ำนั้นนกในอากาศจึงได้มีที่อาศัยมันร้องอยู่ท่ามกลางกิ่งไม้พระองค์ทรงรดน้ำภูเขาจากที่ประทับอันสูงของพระองค์แผ่นดินโลกก็อิ่มด้วยผลแห่งพระราชกิจของพระองค์พระองค์ทรงทำให้หญ้างอกมาเพื่อเลี้ยงสัตว์และให้ผักแก่มนุษย์ได้เพาะปลูกเพื่อเขาจะทำให้เกิดอาหารจากแผ่นดินและเหล้าองุ่นซึ่งให้ใจใจมนุษย์ยินดีน้ำมัน เพื่อทำให้หน้าของเขาทอแสงและอาหาร ซึ่งเสริมเรี่ยวแรงแก่ใจมนุษย์บรรดาต้นไม้ของพระยาเวห์ได้อิ่มหนำคือต้นสนสีดาแห่งเลบานอนซึ่งพระองค์ได้ทรงปลูกไว้นกสร้างรังของมันอยู่ในนั้นส่วนนกกระยางมีต้นสนสามใบเป็นบ้านของมันภูเขาสูงเป็นของเลียงผาหินเป็นที่ลี้ภัยของตัวกระจงผาพระองค์ทรงตั้งดวงจันทร์ไว้ให้กำหนดฤดูดวงอาทิตย์รู้จักเวลาตกของมันพระองค์ทรงให้เกิดความมืดและนั่นเป็นกลางคืนในเวลานั้นสัตว์ทั้งสิ้นของป่าไม้คลานออกมาสิงโตหนุ่มคำรามหาเหยื่อและแสวงหาอาหารของมันจากพระเจ้าเมื่อดวงตะวันขึ้นมันก็ไปเสียไปนอนอยู่ในถ้ำของมันมนุษย์ก็ออกไปทำงานของเขาทำภารกิจของเขาจนเวลาเย็น ข้าแต่พระยาเวห์พระราชกิจของพระองค์มากมายจริงๆพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งด้วยพระปัญญาแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยสิ่งที่ทรงสร้างทะเลอยู่ข้างโน้นทั้งใหญ่และกว้างในนั้นมีสิ่งเคลื่อนไหวนับไม่ถ้วนคือสิ่งมีชีวิตทั้งเล็กและใหญ่กำปั่นแล่นไปโน่นแน่และเลวีอาธานที่พระองค์ทรงสร้างไว้ให้แล่นในนั้น สิ่งทั้งหมดนี้แงนหาพระองค์เพื่อให้พระองค์ประทานอาหารแก่มันตามเวลาเมื่อพระองค์ประทานมันก็เก็บไป เมื่อพระองค์แบพระหัตถ์ออกมันก็อิ่มหนำด้วยของดีเมื่อพระองค์ซ่อนพระพักตร์เสียมันก็ลำบากใจเมื่อพระองค์ทรงเอาลมหายใจมันไปเสียมันก็ตายและกลับเป็นผงคลีเมื่อพระองค์ทรงส่งลมหายใจของพระองค์ออกไปมันก็ถูกสร้างขึ้นพระองค์ก็ทรงเปลี่ยนโฉมหน้าของพื้นดินเสียใหม่ขอพระสิริของพระยาเวห์ดำรงอยู่เป็นนิจขอพระยาเวห์ทรงยินดีในบรรดาพระราชกิจของพระองค์พระองค์ทอดพระเนตรโลกมันก็สั่นสะท้านพระองค์แตะต้องภูเขามันก็มีควันขึ้นมา ข้ามีชีวิตอยู่ตราบใดข้าจะร้องเพลงถวาย พระยาเวห์ขณะที่ข้ายังเป็นอยู่ข้าจะร้องเพลงสดุดีถวายพระเจ้าของข้าขอให้การภาวนาของข้าเป็นที่เป็นสิ่งที่พอพระทัยข้ายินดีในพระยาเวห์ขอให้คนบาปถูกเผาผลาญเสียจากแผ่นดินโลกและขออย่าให้มีคนอธรรมอีกเลยจิตใจของข้าเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระยาเวห์สรรเสริญพระยาเวห์พันธสัญญาใหม่ หนึ่งโครินธ์บทที่สอง เมื่อครั้นข้าพเจ้ามาหาพี่น้องทั้งหลายมิใช่ว่าข้าพเจ้ามาโดยใช้ถ้อยคำหรือสติปัญญาอันเลิศในการประกาศเรื่องอันลึกลับของพระเจ้าให้แก่ท่านข้าพเจ้าได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ใช้ความรู้ในเรื่องใดๆกับท่านเลยเว้นแต่เรื่องพระเยซูคริสต์และการที่พระองค์ถูกตรึงบนไม้กางเขน เมื่อครั้นที่ข้าพเจ้าอยู่กับท่านข้าพเจ้าอ่อนแอทั้งเกรงกลัวและหวาดหวั่นยิ่งนักคำประกาศและคำที่ข้าพเจ้ากล่าวหาใช่เป็นคำที่โน้มน้าวจิตใจหรือแสดงความฉลาดไม่แต่เป็นการแสดงอานุภาพของพระวิญญาณเพื่อให้ความเชื่อของท่านเกิดจากอานุภาพของพระเจ้าไม่ใช่เกิดจากปัญญาของมนุษย์พระปัญญาจากพระวิญญาณอย่างไรก็ตามเรากล่าวเรื่องสติปัญญากับบรรดาผู้ที่เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่สติปัญญาของยุคนี้หรือของบรรดาผู้ที่อยู่ในระดับปกครองของยุคที่กำลังจะเสื่อมสูญไปแต่เรากล่าวถึงพระปัญญาอันลึกลับซับซ้อนของพระเจ้าซึ่งพระองค์ได้ซ่อนไว้และกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วของยุคนี้กำลังเสื่อมสูญไปแต่เรากล่าวถึงพระปัญญาอันลึกลับซับซ้อนของพระเจ้าซึ่งพระองค์ได้ซ่อนไว้และกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วก่อนการสร้างโลกเพื่อบารมีของเราผู้ที่อยู่ในระดับปกครองของยุคนี้ไม่เข้าใจพระปัญญานั้นเพราะหากเข้าใจแล้วก็จะไม่ตรึงพระผู้เป็นเจ้าแห่งพระบารมีตามที่มีบันทึกไว้ดังนี้สิ่งที่ตาไม่เคยเห็นสิ่งที่หูไม่เคยได้ยินสิ่งที่ใจมนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าได้เตรียมไว้เพื่อคนที่รักพระองค์แต่พระเจ้าได้เผยให้เราทราบโดยทางพระวิญญาณพระวิญญาณสืบเสาะทุกสิ่งแม้แต่สิ่งลึกล้ำทั้งปวงของพระเจ้าไม่มีผู้ใดมีมนุษย์ผู้ใดบ้างที่ทราบความคิดของมนุษย์เว้นแต่วิญญาณของเขาเองเช่นเดียวกันคือไม่มีใครทราบความคิดของพระเจ้ายกเว้นพระวิญญาณของพระองค์เองเราไม่ได้รับเอาวิญญาณของโลกนี้แต่รับวิญญาณที่มาจากพระเจ้าเพื่อเราจะได้ทราบถึงสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ให้แก่เราโดยไม่มีข้อผูกพันใดๆสิ่งที่เรากล่าวมานี้ไม่ใช่คำสั่งสอนที่มาจากปัญญามนุษย์แต่เป็นคำสั่งสอนที่พระวิญญาณสำแดงให้เห็นถึงความจริงฝ่ายวิญญาณแก่ผู้มีพระวิญญาณคนที่ประพฤติตามสัญชาตญาณไม่อาจรับเอาสิ่งที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าได้เพราะเขาเห็นว่าเป็นสิ่งโง่เขลาและโดยแท้จริงแล้วเขาไม่สามารถเข้าใจได้เพราะการจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ก็ต้องใช้พระวิญญาณในการหยั่งรู้มนุษย์ฝ่ายวิญญาณหยั่งรู้ทุกสิ่ง ได้ขณะที่ไม่มีใครสามารถหยั่งรู้เขาได้ใครทราบความคิดของพระผู้เป็นเจ้าจนจนถึงกับแนะนำสั่งสอนพระองค์ได้แต่ว่าเรามีความคิดของพระคริสต์จบการอ่านประจำวันที่สิบเก้าสิงหาคมพระเจ้าอวยพรครับ